เป็นเฟอร์นิเจอร์เหล็ก อย่างนี้เราก็ทำนะครับ นี่นะครับเฟอร์นิเจอร์เหล็กนะครับ ตอนนี้มันอาจจะอยู่ในสถานที่ที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ฝนก็กำลังจะตก ฝนกำลังโปรยปลายปลายลงมา เดี๋ยวผม เพิ่งจะทำเสร็จยังไม่ได้เก็บรายละเอียด ตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ออกอะไร เสร็จเรียบร้อยแล้วออกเชื่อม ด้วยเครื่อง เชื่อม CO2 และทำตามแบบของลูกค้า เป็นออเดอร์นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งออเดอร์ลูกค้าให้มาทำ ครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ต้องทำได้ครับนี่ครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์เหล็ก หรือเฟอร์นิเจอร์ไม้ แบบนี้เราก็ทำ นี่ไม้สักครับสวยๆนี่ก็เพิ่งทำเสร็จเหมือนกัน หน้ากว้างอยู่ที่152 เมตรนะครับ นี่ก็อีกแบบหนึ่งครับโต๊ะ นี่ครับ โต๊ะทำงานหรือโต๊ะ กินข้าวไม่รู้นะโต๊ะทานอาหารมั้ง ทำให้สวยเลย เจ้าเดียวกันนะ เจ้าเดียวกัน นี่ยังไม่เสร็จ นี่เนี่ย เพิ่งทำเมื่อตอนบ่ายเนี่ย ยังไม่เสร็จ พรุ่งนี้ก็เสร็จ นี่แบบ
ทางเราก็ทำตามแบบของลูกค้าที่ให้มานะครับ นี่นะครับแบบ นี้เลยนะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ผสมเหล็ก นี่ครับยังไม่เสร็จดีนะครับ
นี่ก็อีกรูปแบบหนึ่งเป็นโต๊ะบาร์เล็ก โต๊ะบาร์เล็กครับ โต๊ะ นั่งชมวิว อันนี้ทรงรีสอร์ท เป็นบาร์เล็กๆหนึ่งนะ ส่วนโต๊ะบาร์ตัวนี้เป็นเหล็กบางครับ ขาตัวนี้ใช้เหล็กบางทำนะครับ เหล็ก6 มิลเอง นี่ขนาด6 มิลความหนา นะครับ ใช้เหล็กบางทำ ครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับวันนี้ทำตามออเดอร์ของลูกค้า ลูกค้าออเดอร์ลูกค้ามาเราจัดให้ นี่ก็อีก ดีไซน์หนึ่ง ครับ เฟอร์นิเจอร์เหล็กผสมไม้ ไม้ผสมเหล็ก ครับ ก็คือแบบนี้นะครับตัวอย่าง แบบ ตามแบบของลูกค้า อันนี้ก็ เสร็จไปแล้วนะครับ คือตัวนี้นะครับนี่ ไม้ผสมเหล็กคือตัวนี้ นะครับ นี่นะครับ รอเก็บรายละเอียดครับนี่ครับ ไม้ผสมเหล็กนี่เป็นไม้แดงนะครับ ไม้เก่า เป็นความต้องการของลูกค้านะครับทำตามลูกค้า ทำตามลูกค้าสั่ง
นี่นะครับไม้ <coughs> ไม้แดง ไม้แดงพ่นสีมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับพ่นยูริเทนนะครับ นี่ออกมาแดงแป๊ดเลย ไม้เนื้อแข็งไม้แดงครับ ทำยากมากๆเลย นี่ก็เป็นไม้เนื้อแข็งไม้แดงครับเป็นโซฟา เหล็กผสมไม้นะครับ ทำมาแล้วก็สวยงามนะครับ เสร็จเป็นบางชิ้นเป็นบางอันเท่านั้นนะอีก 2-3 ตัวยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่ถ่ายให้ดู